หนักน้อยกว่าเรา แต่เขายังคงป่วยอยู่ แล้วเขาก็ป่วยหนักกว่าเดิมอีก แต่เรายังคงมีชีวิตอยู่ และในที่สุดเราก็หายเป็นปกติ คุณไม่มีอะไรที่จะต้องเครียดอีกแล้ว อย่าให้เงินรายได้มาเป็นตัวกำหนดความสุขของคุณ จำไว้นะครับในสวรรค์เราไม่ใช้แบงค์ เราไม่ใช้เงิน เอเมน เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างมีสวรรค์ในหัวใจของเราได้แล้ว เวลาคุณไปชายหาดผมถามว่าคุณพกสตางค์ไปด้วยหรือเปล่า ฮะ เวลาคุณไปเที่ยวชายหาดเนี่ย คุณ คุณ คุณเบิกเงินสักสามแสนใส่กระเป๋าตังค์แล้วไปวางไว้ข้าง เตียงชายหาดหรือเปล่า แล้วลงไปเล่นน้ำ เวลาคุณไปชายหาดคุณไปยังไง คุณไม่พกกระเป๋าสตางค์ด้วยซ้ำไป ถามว่าในเวลานั้นเนี่ย ทำไมคุณสนุกสนานเป็นทาซานได้ กระโดดลงไปในน้ำหัวล้อกากตีลังกา ความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีทรัพย์สิน แต่ความสุขอยู่ที่การมีสิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวใจ เอเมน คุณมีทรัพย์สมบัติที่แท้จริงอยู่ในหัวใจคุณหรือเปล่า ถ้าคุณมีทรัพย์สมบัติที่แท้จริง คุณรู้คุณค่าของคุณ คุณรู้ว่าพระเจ้ามองคุณอย่างไร แล้วคุณรู้ว่าการเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่มีค่าเพียงไร ต่อให้วันนี้คุณมาโบสถ์ คุณมีตังค์ติดตัวมาห้าบาท คุณสามารถมีความสุขได้มากกว่าคนที่ใช้เงินวันละเป็นแสน เอเมน งั้นผมมีความคาดหวังนะครับ ว่าหากผมบังเอิญไปพบคุณข้างถนนหรือที่ไหนก็ตาม ผมจะเห็นคุณเดินยิ้ม เดินยิ้มแบบไม่มีสาเหตุ เราจำเป็นต้องมีสาเหตุภายนอกที่จะยิ้มได้ไหม ไหนๆใครเขาก็ว่าเราบ้าแล้วที่มาเชื่อพระเจ้า ทำไมเราไม่บ้าตลอดเวลาล่ะครับ ไปไหนมาไหนก็ยิ้ม แล้วรู้ไหมว่านั่นแหละจะทำให้กระดูกคุณแข็งแรงขึ้น มวลกระดูกของคุณจะหนาแน่นขึ้น มันจะทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ปล่อยให้คนหัวเราะเยาะคุณตายไปก่อน เอเมน แล้วคุณก็มีชีวิตยืนยาวกว่าเขา งั้นให้เราชื่นชมยินดีอยู่เสมอครับ พระเจ้าต้องการให้ตามใจปรารถนาน่าเสียดายนะครับ คริสเตียนหลายคน มีความเข้าใจว่าพระเจ้าให้เฉพาะเท่าที่จำเป็น อะไรที่เกินกว่าความจำเป็นเป็นบาปทั้งสิ้น แต่จากพระคัมภีร์ของเราพระเจ้าให้ตามใจปรารถนา เอเมน ให้เรากลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระคัมภีร์บอกขอทรงประสิทธิ์ประสาทตามใจปรารถนาของท่านด้วย คำว่าประสิทธิ์ประสาทในฉบับฮีบรูคือคำว่าประทาน พระเจ้าประทานอย่างไรครับ วันนี้เราถวายทรัพย์เราเปิดดูหลังซองแล้วเรารู้ว่าพระเจ้าทรงประทาน ถ้าเรามีเพียงพอสำหรับตัวเสมอและ เกินพอ พระเจ้าประทานอย่างไร เฉพาะเท่าที่จำเป็นหรือเกินพอ เกินพอ อัครทูตเปาโลกล่าวว่าพระเจ้าของข้าพเจ้าจะจัดเรียงสิ่งสารพัด ที่ท่านยังขาดอยู่นั้นจากทรัพย์อันรุ่งเรือง ของ พระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์ หลายคนนะครับ ดึงข้อนี้แล้วมาบอกว่านี่ไงพระเจ้าทรงประทานสิ่งที่เราขาดเท่านั้น นั่นคือสิ่งที่จำเป็น แต่อย่าลืมว่าพระองค์ประทานจากไหน พระองค์ประทานจากทรัพย์อัน รุ่งเรือง และพี่น้องครับ ถ้าพระองค์ประทานจากทรัพย์อันรุ่งเรือง คุณไม่ได้ในสิ่งที่คุณขาดอย่างแน่นอน คุณได้มากกว่านั้น หากวันนี้ ผมมี ทรัพย์อยู่ในตัวผมสัก สามหมื่นสี่พัน ล้าน <laughs> แล้ววันนี้คุณขาดเงินสักสี่ร้อยคุณมาขอผม คุณคิดว่าผมจะให้คุณสี่ร้อยไหม ถ้าผมให้จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของผมเนี่ย ผมจะให้คุณสี่ร้อยไหม ผมจะให้คุณสามร้อยห้าสิบไหมมีการต่อราคาด้วย คนไทยนี่ช่างต่อ ไหนต้องการเท่าไหร่ สี่ร้อย สามร้อยห้าสิบได้ไหม จำไว้นะครับ พวกคุณเนี่ยเวลาไปซื้อของต่อเขามากอะ เรากำลังแสดงวิญญาณแห่งความยากจนอยู่ แล้วพอถึงเวลาที่เราตวงให้เขาเนี่ยขาดขาด เวลาเราจะได้รับตวงจากพระเจ้า เราจะรับขาดขาดด้วย เวลาคุณไปกินอาหารที่ไหน ไม่ต้องคำนวณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นค่าทิป เอ๊ะ ฉันกินไปมื้อนี้ แปดสิบเก้า บาท เดี๋ยวฉันจะให้ทิป แปดบาทเก้าสิบ สตางค์ ถือว่าลดหย่อนแล้วกันนะ แปดบาทเจ็ดสิบห้า ทำไมคุณไม่ปัดเศษขึ้นไปครับ เอาชนะเนื้อหนังของตัวเองให้ไปสิบบาท หรือถ้าจะเอาชนะเนื้อหนังตัวเองมากกว่านั้นให้แบงค์ยี่สิบ เอเมน กินห้าสิบก็ให้แบงค์ยี่สิบ ถ้าคุณมีใจที่จะให้เกินอยู่เสมอ คุณจะได้รับการตวงกลับเกินด้วยเช่นเดียวกัน เอเมน จงให้แล้วท่านจะได้ แล้วท่านจะได้อย่างยัดสั่นแน่นพูนล้นใส่ให้ พระเจ้าเวลาประทานให้พระองค์ประทานให้จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าพระเจ้าจะประทานจากสิ่งที่สิ่งสารพัดที่ท่านยังขาดอยู่ จากทรัพย์อันร่อยหรอของพระองค์ แต่ทรัพย์อันรุ่งเรืองร่อยหรอกับรุ่งเรืองไม่เหมือนกันนะครับ จำเอาไว้นะ พี่น้อง อัครทูตเปาโลไม่ได้บอกว่าและพระเจ้าจะประทานบางสิ่งที่ท่านยังขาดอยู่ แต่ท่านกล่าวว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งสารพัด ไม่มีแม้แต่สิ่งเดียวที่คุณขาดพระองค์จะไม่ประทาน และเมื่อพระองค์ประทานพระองค์จะไม่ประทานให้คุณแค่พอมี แต่พระองค์จะให้มีอย่างรุ่งเรือง ให้อย่างบริบูรณ์ เอเมน เอเมนเบามากเลยนะ เอเมนกันในใจ รู้ไหมว่าความเชื่อเนี่ยแสดงออกโดยคำพูด ถ้าคุณไม่กล่าวด้วยความเชื่อ คุณก็พลาดจากพระสัญญา เอเมน ความเชื่อแสดงออกโดยการกล่าวออกมา ทำไมผมถามเอเมนอยู่เรื่อยๆ เพื่อให้เราตอบแสดงความเชื่อของเราออกมาเป็นคำพูด แล้วเราจะได้มีประสบการณ์ เอเมน
เอเมน
คำว่าประสิทธิ์ประสาทหมายถึงประทานนะครับ พระเจ้าประทานให้เกินกว่าที่เราต้องการอยู่เสมอ ในสดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่สี่ สดุดีบทที่ สามสิบเจ็ด ข้อที่สี่ ผู้เขียนสดุดีได้กล่าวไว้ว่า จงปีติยินดีในพระเจ้า และพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน คุณอยากให้พระเจ้าประทานตามใจปรารถนาของคุณไหม เงื่อนไขก็คือคุณต้องปิติยินดีในพระเจ้า ทุกเวลา งั้นตื่นมาให้สวมความสุข สวมความรัก และให้ยิ้มอยู่เสมอ ใช้ชีวิตอยู่กับคู่สมรส อย่าปล่อยให้เหมือนกับเป็นเรือที่ลอยไปตามน้ำ ให้คุณยิ้มอยู่เสมอ เอเมน กระพริบตาให้กับคู่สมรสของคุณบ้าง แล้วก็ใช้คำพูดที่หวานแหววบ้าง นะ ที่รัก น้ำตาลอ้อย อะไรก็ตามที่คุณจะแสดงความรักออกมาได้ในหนทางที่พิเศษ แล้วพระเจ้าจะทำงานในในในครอบครัวของคุณ นั่นแหละความปิติยินดีจะเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ ให้คุณปิติยินดีในพระเจ้าอยู่เสมอและในทุกสถานการณ์ แล้วสิ่งที่ตามมาคือพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของคุณ คุณปรารถนาอะไรคุณจะได้สิ่งนั้นทั้งหมด หลายคนบอกว่าอาจารย์ แต่นั้นเป็นพระสัญญาสำหรับคนที่อยู่ในพันธสัญญาเดิมนะ ผมมีคำถามนะครับ พันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่อะไรดีกว่ากัน
ไม่
ถ้าพันธสัญญาเดิมดีอยู่แล้วจะมีพันธสัญญาใหม่ไปทำไม ถ้าพันธสัญญาที่มาจากโลหิตหรือเลือดของสัตว์ สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว พระเยซูจะต้องมาสิ้นพระชนและหลั่งพระโลหิตประเสริฐของพระองค์ทำไม ก็เพราะของเดิมไม่สามารถที่จะลบบาปนิรันดร์ของเราได้ ของเดิมเป็นเพียงแค่แบบและเงาซึ่งรอตัวจริง รอของจริงมาทำให้สำเร็จ พันธสัญญาใหม่จึงตั้งขึ้นด้วยพระสัญญาที่ประเสริฐกว่าของเก่า คำว่าประเสริฐกว่านั้นหมายถึงเราต้องมีของดีทั้งหมดที่ของเดิมมี และเราก็ต้องมีของดีที่ของเดิมไม่มีด้วย ผมเคยยกตัวอย่างหลายครั้งนะครับ คุณก็รู้ว่าผมขับรถอะไรอยู่ ถ้าวันหนึ่งผมขับรถมิรามา เวลาผมเปิดประตูทีประตูหลุดออกมา เวลาผมจะไขนะกระจกเนี่ย ผมก็ต้องแบบ ใช้ทั้งมือทั้งเท้าช่วยกันช่วยกันไข เวลาจะรับบัตรทางด่วนทีเนี่ยต้องเปิดทั้งประตูออกมา แล้วเนี่ยผมขับมาตุเลงตุเลงตุเลงมาเลยนะ เสียงโอ้โหเสียงเครื่อง สุดยอด มันเหมือนคุณขับไปทางไหนมันเหมือนมีกระป๋องห้อยตามอยู่อะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ตลอด แล้ววันนี้ผมบอกว่าผมมีรถที่ประเสริฐกว่าเดิม คุณคิดว่าผมเป็นยังไง นะ คุณคิดว่าผมเป็นยังไง สติดีไหม ถ้าพันธสัญญาใหม่ดีกว่า พันธสัญญาเดิม นั่นหมายถึงสิ่งดีๆในพันธสัญญาเดิมเราต้องมี และเราต้องมีมากกว่าเขา ขอบคุณพระเจ้านะครับ ผมเคยขับรถกระบะมาก่อน